มีรายงานว่าสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการไฟฟ้านครหลวงหรือสผฟ.ณรวมพลอังคารที่ สิบหก กรกฎาคมนี้เตรียมยื่นหนังสือคัดค้านการผลักภาระค่าไฟฟ้าให้แก่ประชาชนต่อนายกรัฐมนตรีโดยระบุว่าตามที่คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.นำเสนอแนวทางการปรับค่าไฟฟ้าหรือ เอฟ ที สำหรับงวดเดือนกันยายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีผลทำให้ค่าไฟฟ้าเพิ่มขึ้นนั้นการปรับค่าไฟฟ้าหรือค่า เอฟ ที ครั้งนี้ถือเป็นการผลักภาระให้แก่ประชาชนอย่างไม่เป็นธรรม ทั้งๆที่ปัจจุบันประชาชนต้องทุกข์ยากลำบากจากค่าครองชีพที่พุ่งทะยานสูงขึ้น ทั้งค่าน้ำมัน ค่ารถเดินทาง และค่าของกินของใช้ที่แพงขึ้นอย่างมาก แต่รัฐบาลกลับไม่มีมาตรการแก้ไขค่าครองชีพที่สูงขึ้น ยิ่งมีการปรับค่า เอฟ ที จะยิ่งเป็นการสร้างความทุกข์ยากอดอยาก เป็นการซ้ำเติมประชาชน รวมถึงลูกจ้างทั้งของรัฐและเอกชนเพิ่มมากขึ้นแต่เดิมมีการคัดค้านการแปรรูปรัฐวิสาหกิจกฟผ.ไปเป็นเอกชน แต่ในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา รัฐบาลกลับพยายามจำกัดการผลิตไฟฟ้าของกฟผ.ขณะเดียวกันกลับเปิดช่องทางให้บริษัทเอกชนกลุ่มทุนใหญ่เข้ามาทำการผลิตกระแสไฟฟ้าขายให้กับกฟผ.และปล่อยให้บริษัทเอกชนเหล่านี้เข้ามาหากินประโยชน์จากนโยบายของรัฐ โดยการทำสัญญาระยะยาว ผูกขาดการขายไฟฟ้าให้กับกฟผ.หากินกับการสำรองไฟฟ้าแม้กฟผ.ไม่ซื้อก็ต้องจ่ายต้นทุน เท่ากับยินยอมให้บริษัทเอกชนหรือกลุ่มทุนใหญ่เข้ามาขูดเลือดขูดเนื้อประชาชน สาเหตุส่วนหนึ่งมาจากนโยบายของรัฐที่มีการสำรองไฟฟ้าสูงเกินความจำเป็น อยู่ที่ระดับ สามสิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการใช้ไฟฟ้าทั่วประเทศ ขณะที่อัตราการสำรองไฟฟ้าตามเกณฑ์เดิมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า การสำรองไฟฟ้ายิ่งสูงมากจะกลายเป็นต้นทุนแฝงที่เป็นภาระของผู้ใช้ไฟฟ้าหรือประชาชน ดังนั้นการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนใหญ่จึงถือเป็นการทุจริตเชิงนโยบายที่ประชาชนทุกข์ทนกับภาระต้นทุนที่ต้องแบกรับสูงขึ้นตลอดนับสิบปีที่ผ่านมา สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการไฟฟ้านครหลวงจึงเรียนมาเพื่อขอคัดค้านการผลักภาระต้นทุนให้กับประชาชน รวมทั้งขอให้ยุตินโยบายการให้บริษัทเอกชนผลิตกระแสไฟฟ้าและโอนการผลิตกระแสไฟฟ้ากลับมาให้กฟผ.ตามเดิมรวมทั้งการคงอัตราการสำรองไฟฟ้าไว้ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการใช้ไฟฟ้าทั่วประเทศ